5ก็จะได้ว่าลบเศษ1ส่วน3เมื่อกี้เราตกลงกันแล้วใช่ไหมครับว่ายังไงครับลบเศษ1ส่วน3คูณกันอยู่เท่าไหร่5ครั้งนะครับดังนั้นตัวคูณของฐานก็คือเท่าไหร่ครับ5นะฮะต่อไปทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนบ้างนะครับเปลี่ยนจากตัวเลขมาเป็นสัญลักษณ์นะครับในเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยนอกจากเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยเรายังสามารถสรุปให้เป็นสัญลักษณ์เพื่ออะไรครับเพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆได้เลยนะนักเรียนนะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดอันหนึ่งนะครับที่นักคณิตศาสตร์เนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรสักอย่างเขาก็จะหาวิธีการพิสูจน์นะอาจจะดูจากกฎจากทฤษฎีจากธรรมชาตินะครับแล้วก็มาหาปรับให้มันเป็นโครงสร้างทางคณิตศาสตร์มีหลักการอ้างอิงแล้วก็สรุปเป็นหลักการทั่วๆไปเพื่อให้คนที่จะนำไปใช้เนี่ยนำไปใช้ได้เลยมันก็สะดวกในการคิดนักเรียนมาดูนะครับว่าถ้ามัน c ยกกำลังสองเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับจากที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเราใช้เป็นตัวเลขหมดเลยเป็นจำนวนซึ่งใช้ตัวเลขแทนนะทีนี้ถ้าเราใช้ c บ้าง c มันก็เหมือนจำนวนจำนวนหนึ่งอะเนาะ c เป็นจำนวนจำนวนหนึ่งเพราะฉะนั้น c ยกกำลังสองเป็นไงครับฐานของมันก็คือ c ใช่ไหมครับเลขชี้กำลังคืออะไรครับก็คือ2เพราะฉะนั้นจะมี c คูณกันอยู่กี่ตัวครับก็เป็น อะไรครับก็เขียนได้เป็น c คูณกับ c นะจำนวนตัวของฐานที่จะนำมาคูณกันก็คืออะไรครับก็คือ c กำลัง2ใช่ไหมครับก็ c คูณ c เนี่ยก็ได้กี่ตัวครับตัวจำนวนฐานก็2ตัวตามเลขชี้กำลังนะ ต่อไปครับ เมื่อกี้ยกกำลังต่อไปครับ a ยกกำลัง6บ้าง a ยกกำลัง6นะครับก็คืออะไรครับ a ฐานนะครับฐานก็เป็น a นะ เลขชี้กำลังเป็นอะไรครับเป็น6ก็เป็น ดังนั้นจำนวนตัว เขียนเลขยกกำลังในรูปการคูณก็จะได้ a คูณ a คูณ a คูณกี่ตัวเอ่ย6ตัวเนาะ ดังนั้นทำไมครับจำนวนตัวของฐานก็คือ6นะฮะ ตัวต่อไปครับ a ยกกำลัง n บ้าง ถ้า a ยกกำลัง n บ้างเป็นยังไงดีเอ่ยถ้า a ยกกำลัง n ก็คืออะไรครับตัวฐานก็คือ a ใช่ไหมครับเลขชี้กำลังก็คือ n ดังนั้น a เนี่ยจะคูณกันกี่ตัว มันก็จะ การเขียนในรูปของการเหมือนรูปการกระจายนะก็เขียนเลขยกกำลังในรูปการคูณเนี่ยก็จะได้ a คูณ a คูณ a และสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือนะครับ a คูณ a คูณ a 3ตัวแล้วก็คูณแล้วก็จุดจุดจุดแล้วก็คูณกับ a ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ n ตัวนะครูอาจจะพูดว่าอย่างนี้นะครับ อาจจะบอกว่า a คูณ a คูณ a คูณไปยังมีอีกนะอาจจะ3จุดเนี่ยจะแทนด้วยยังมีอีก คูณด้วย a นะก็คือละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่าตรงที่เราจุดๆเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในคณิตศาสตร์นะซึ่งในบทท้ายๆของเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยเราจะนำไปใช้อีกเพราะว่ามันก็สามารถจะเขียนแทนตัวหลายๆตัวที่เราไม่สามารถจะเขียนได้หมด นะครับไม่สามารถจะเขียนได้หมดนะเหมือนกับจำนวนนับเนี่ยถ้าเราจะนับว่า1ตัวสุดท้ายคืออะไรเนี่ย1ถึง1 2 3 4 5 6 7ไปถึงตัวสุดท้ายเราก็ไม่สามารถจะนับได้เราก็เลยใช้เป็น1จุลภาค2จุลภาค3จุลภาคแล้วก็จุดจุดจุดนั่นหมายความว่ายังมีอีกไม่สิ้นสุดนะครับ นั่นในที่นี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือ a คูณ a คูณ a คูณกับจุดจุดจุดคูณ a อย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ว่ามี a คูณกันอยู่เยอะเลยแต่มีเท่าไหร่ครับก็มีตัวข้างล่างที่บอกว่ามีอยู่เท่าไหร่ครับ n ตัวนะ a คูณกันอยู่ n ตัวซึ่ง จำนวนตัวคูณของที่นำมาจำนวนตัวของฐานที่นำมาคูณเนี่ยนะครับก็มีอยู่ n ตัว นะจากตารางข้างต้นได้ข้อสรุปว่า ความหมายของเลขกำลังนะได้ว่า ถ้า a แทนจำนวนใดๆและ n แทนจำนวนเต็มบวกจะได้ a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณ a คูณไปถึงตัว a สุดท้าย นะทั้งหมดมีอยู่เท่าไหร่ครับมีอยู่ n ตัว และเรียก a ยกกำลัง n ว่าเลขยกกำลังที่มี a เป็นฐานมี n เป็นเลขชี้กำลังนะครับได้ข้อสรุปแล้วนะครับนักเรียน ทีนี้เราคงจะต้องไปทำ ฝึกหัดกันแล้วเนาะทำเอกสารฝึกหัด มาเอกสารฝึกหัดที่ 1.1 นักเรียนลองดูนะครับเมื่อกี้ครูให้ทำเอกสารในแนวทางไปแล้วนะทีนี้มาดูเอกสารฝึกหัดบ้าง <coughs> ฝึกหัดก็คือเมื่อเราได้แนวคิดหรือได้ concept ของเรื่องแล้วว่าในเรื่องของ a ยกกำลังในเรื่องของเลขยกกำลังเนี่ยเราลองมาดูสิครับว่าถ้าเราจะบอกความหมายของเลขยกกำลังที่กำหนดให้ต่อไปนี้ได้ว่าอย่างไร มาดูตัวอย่างนะครับ2ยกกำลัง5ก็แทนด้วยอะไรครับ ฐานเป็นอะไรเอ่ยฐานเป็น2ใช่ไหมครับเลขชี้กำลังเท่าไหร่5เพราะฉะนั้นก็จะต้องมี2คูณกันอยู่กี่ตัวครับ5ตัวด้วยกันนะก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ2นะครับ ดังนั้นตัวต่อไปครับเอาให้เวลานักเรียนคิดครับนักเรียนคิดนะครับ ก็มีอยู่6ข้อ นักเรียนทำเลยครับ นักเรียนจะได้มีเวลาเช็คนะครับ เวลาทำนะครับเราก็ใช้วิธีการว่าต่างคนต่างคิดของตัวเองแล้วเดี๋ยวเราจะไปเฉลยกับเพื่อนในกลุ่มเรานะครับแล้วก็สรุปเป็นของกลุ่มนักเรียนจะได้เห็นว่า เขาทำกันยังไงในเพื่อนเรานะครับแล้วเราทำอย่างไรแล้วครูจะเฉลยอีกทีหนึ่งนะนักเรียนรีบทำครับ อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับลองดูครับ ตัวต่อไปครับ เฉลยเลยนะ พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วนะเฉลยเลยนะครับ <coughs> จงบอกความหมายของจำนวนต่อไปนี้นะครับก็คืออะไรครับตัวแรกครูเฉลยไปแล้ว2ยกกำลัง5ตัวต่อไปนะครับข้อ2ถ้า5ยกกำลัง2นะครับ อะไรเป็นฐาน ฐานก็คือ5เลขชี้กำลังคือ2เพราะฉะนั้นก็คืออะไรครับ5คูณ5ต่อไปนะครับข้อ3ครับ A ยกกำลัง3เป็นไงครับฐานคือ A ยกกำลัง3แสดงว่าต้องคูณกันอยู่กี่ตัวครับ3ตัวก็คือ A คูณ A คูณ A ต่อไปครับ4ยกกำลัง5ก็คือ4คูณกันอยู่5ตัวใช่ไหมครับก็คือ4คูณ4คูณ4คูณ4และก็คูณอีก4นะครับต่อไปครับ A ยกกำลัง6ขอไปครูดูผิดนะครับ y ยกกำลัง6ครับ y ยกกำลัง6ก็คือ y คูณกันอยู่กี่ตัวเอ่ย6ตัวนะและข้อ6เป็นไงครับ z ยกกำลัง15ถ้าเราเขียน z ยกกำลัง15ก็ต้องเขียน15ตัวใช่ไหมครับนักคณิตศาสตร์ก็พยายามที่จะคิดเอ๊ะทำยังไงเราจะสื่อความหมายได้ตรงกันให้คนอื่นดูแล้วเข้าใจกันเรื่องที่เราคิดด้วยเขาก็เลยบอกว่าอ้าว z คูณ z คูณ z คูณยังมีอีกใช่ไหมฮะแล้วก็คูณไปถึง z ตัวสุดท้ายตรงนี้มีทั้งหมดกี่ตัวมี15ตัวนะเป็นเงื่อนไขนะเป็นข้อตกลงร่วมกันนะว่าต่อไปนี้เวลาเขียนเยอะๆมากๆตัวเนี่ยเราจะใช้วิธีการอย่างนี้ใช้จุดๆๆนะครับนักเรียนเข้าใจนะต่อนะครับมาดูข้อ2ครับ ข้อ2ก็คืออะไรครับ3ยกกำลัง2เราแทนด้วยอะไรครับ3คูณ3เมื่อกี้เราแค่เขียนเป็นฐานทีนี้เรากำลังจะมาแปลงนะครับว่า3ยกกำลัง2เนี่ย ใช้มันแทนด้วยจำนวนจริงด้วยตัวอะไรด้วยจำนวนจริงเท่าไหร่หรือด้วยจำนวนเป็นอะไรนั่นเองนะ3ยกกำลัง2เป็นไงครับก็คือ เขียนเป็นเลขยกกำลังที่กระจายก็จะได้ว่าเป็นอะไรครับ3คูณกับ3นะครับซึ่ง3คูณ3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย9นะครับเอาละครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนได้ฝึกทำอีกเอาละครับนักเรียนทำเลยครับ เอา นักเรียนทำเสร็จแล้วเรามาดูเฉลยเลยนะครับ 3ยกกำลัง2ใช่ไหมครับก็คือ3คูณ3มีค่าเท่ากับ9ต่อไปครับถ้า3ยกกำลัง3บ้าง3ยกกำลัง3ก็คือ3คูณกันอยู่กี่ตัวเอ่ย กี่ตัวเอ่ย3นะ3ก็มีค่าเท่าไหร่ครับ27นะ3คูณ3ได้9 9 3 27นะครับต่อไปครับ2ยกกำลัง4ก็แทนด้วยอะไรเอ่ยก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ2 4ตัวใช่ไหม4ตัวก็เป็นไงครับคูณกันที่2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8 8คูณ2ได้16นะครับ ยังสุดคูณเนี่ยนักเรียนอาจจะ มีเทคนิคนะครับว่าถ้าเราจะเลขยกกำลังได้ใช้นิ้วได้ไหมก็ได้นะเราลองมาดูนะครับถ้าครูจะใช้นิ้วมือเนี่ยเป็นเลขชี้กำลัง นะ2 1เท่าไหร่ครับ2 1 2 2 2 4นะฮะ2ที่ครูยกนิ้วเนี่ยคือเลขชี้กำลังนะ2 2 4ถ้า4 2 8ใช่ไหมครับเลขชี้กำลังก็เป็น3 8 2เท่าไหร่ครับ16 16 2เท่าไหร่ครับ32ตอนนี้ยกกำลังอะไรแล้วเอ่ยยกกำลัง5ได้32อ่ะ32 2เท่าไหร่ครับ64ใช่ไหม64 2 128 128 2 256 256 2เท่าไหร่ครับ512 512 2เป็นเท่าไหร่ครับ1,000กับ24เห็นไหมเราก็ได้2ยกกำลัง10 1024เอาเรามาทวนนะครับนักเรียนมาพร้อมกับครูครับ2ยกกำลัง1ได้2 2 2 4 4 2 8 8 2 16 16 2 32 32 2 64 64 2 128 128 2 256 256 2 512 512 2 1024นะครับเราก็ยกกำลังด้วยนิ้วได้2ฐานอยู่ในใจใช่ไหมครับเลขชี้กำลังใช้นิ้วแทนเนี่ยนักเรียนก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ อย่างนี้พอเราทำแล้วคุ้นเคยเนี่ยนักเรียนจะได้ใช้ได้เรามาลองดู3บ้างไหมลองดูนะครับ3ยกกำลัง1ได้เท่าไหร่3 3 3 9 9 3 27 27 3 81 81 3เท่าไหร่ครับ81 3 243เห็นไหมครับเราก็ใช้นิ้วยกกำลังเท่าไหร่เอ่ย ตกลง3ยกกำลังอะไรเอ่ยได้243ยกกำลัง5เห็นไหมครับทวนอีกครั้งนะ3 3 3 1 3ยกกำลัง1นั่นเองได้3 3 3 9 9 3 27 27 3 81 81 3 243เห็นไหมครับได้แค่นี้นะนักเรียนสามารถไปประยุกต์ใช้กับแม่4ยกกำลัง5ยกกำลัง6ยกกำลังได้นะครับอันนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์เนาะ นี้หลักการตรงนี้ถ้าเราทำแล้วคล่องเราทำแล้วเข้าใจเนี่ยเราจะไปประยุกต์ใช้ได้ในการเรียนของเราเลยทำให้เราหาคำตอบได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำขึ้นนะนักเรียนนะเราแล้วคราวต่อไปเราจะมาต่อแล้วกันครูเฉลยต่อนะครับ เป็นไงนักเรียนเหนื่อยหรือยังเนี่ย-1ยกกำลัง5บ้าง ฐานเป็นอะไรครับฐานเป็น-1ใช่ไหมอันนี้อ่านว่า-1ทั้งหมดยกกำลัง5นะครับก็คือ-1คูณกันอยู่กี่ตัวครับฐานเป็น-1 5ตัวนะแต่ในที่นี้นักเรียนจะสังเกตได้ว่าครูไม่ใส่เครื่องหมายคูณหมายความว่าอย่างไรเอ่ย จำได้ไหมครับเราเรียนเรื่องจำนวนและตัวเลขในบทที่1ไปแล้วนะครับว่าถ้าเรื่องของการคูณเนี่ยถ้าเราละไว้ด้วยการไม่ใช้เครื่องหมายคูณเนี่ยก็สามารถใช้วงเล็บช่วยได้ ถ้าจำนวนที่อยู่คู่กันและใช้วงเล็บอยู่ระหว่างจำนวน2จำนวนเนี่ยแสดงว่าเขานำมันมาทำไมครับนำมันมาคูณกันเนาะหรือบางทีเราก็ใช้จุดแทนนะภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า dot นะใช้จุดแทนก็ได้นะแต่ในที่นี้ใช้วงเล็บก็หมายถึงทำไมการทำอะไรครับการคูณนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้น-1คูณกัน5ครั้งเป็นไงครับ จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบได้บวกใช่ไหม เรารู้ว่าถ้าจำนวนที่นำมาคูณกันเป็นจำนวนคู่ ผลลัพธ์จะเป็น จำนวนบวกนะจำนวนบวกนำมาคูณกันเป็นจำนวนคู่จะได้ผลลัพธ์เป็น บวก ขออภัยจำนวนลบที่นำมาคูณกันนะครับเป็นจำนวนคู่ผลลัพธ์จะเป็นบวกถ้าเป็นจำนวนคี่ผลลัพธ์ก็จะเป็นลบ นะเพราะฉะนั้น-1ถ้าคูณกัน5ครั้งเนี่ยเรารู้เลยเลขคี่ใช่ไหมต้องได้ลบแน่ เช็คเครื่องหมายก่อนเครื่องหมายก็คือลบและ1คูณกัน5ครั้งเป็นไงครับก็ได้1เพราะฉะนั้น-1ยกกำลัง5ก็ได้อะไรเอ่ยได้-1นะต่อไปครับ ข้อ5เศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง3 แต่ถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าตัวเศษคูณเศษตัวส่วนก็คูณกับส่วนเศษเป็นอะไรครับเป็น1 1คูณกันกี่ครั้งครับ3ครั้งก็1คูณ1คูณ1ก็ได้1ส่วนนะครับ2คูณ2คูณ2 2 2 4 4 2 8เมื่อกี้เรายกไปแล้วเนาะก็ได้เศษ1ส่วน8เป็นไงครับนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่า ขณะนี้ครูก็ให้นักเรียนทำแบบทบทวนไปแล้วนะครับ2ชุด จาก2ชุดนี้นักเรียนคงได้ข้อสรุปนะครับว่าเป็นไงครับ การคูณเนี่ยเลขยกกำลังเนี่ย นะครับทำไมครับ ก็ a ยกกำลัง n หมายความว่า a คูณกันอยู่กี่ตัวเอ่ย n ตัวเลขชี้กำลังจะเป็นตัวบอกว่าตัวฐานนี้มีการคูณกันอยู่กี่ครั้งหรือกี่ตัวนั่นเองนะครับเอาต่อไปครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาต่ออีกนิดนึง การคูณและการหารเลขยกกำลังเมื่อกี้เราเรียนคูณแล้วเนาะเอามาทวนนิดนึงนะครับว่า จากนิยามถ้า a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เป็นศูนย์ m และ n เป็นจำนวนเต็มใดๆนะมีเงื่อนไขตกลงนะครับว่าถ้า a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เป็นศูนย์จำนวนใดๆที่ไม่เป็นศูนย์ตรงนี้เป็นไงครับที่เราตกลงกันไว้เป็นไงครับจำนวนใดๆก็คือจำนวนจริงใช่ไหม m และ n เป็นจำนวนเต็มใดๆจำนวนเต็มมีอะไรบ้างจำนวนเต็มครับทวนครับจำนวนเต็มมี เป็นบวกได้ไหม ได้นะจำนวนนับนั่นเองนะเป็นศูนย์ได้ไหม ได้นะครับเป็นลบได้ไหมได้เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มก็จะมีอะไรครับบวกศูนย์แล้วก็ลบหรือบางคนก็จะเรียงว่าลบศูนย์บวกก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับไม่เป็นไร ต่อไปครับเรามาดูนะครับ จากบทนิยามที่1เนี่ย a ยกกำลัง n เรานิยามไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า a ยกกำลัง n หมายความว่า a คูณกันอยู่ทั้งหมดทำไมครับ a คูณ a คูณ a คูณกับยังมีอีกใช่ไหมแล้วก็คูณกับ a ตัวสุดท้ายนะครับมีทั้งหมดกี่ตัว n ตัว ข้อ2ครับต้องกำหนดนิดนึงว่าถ้า a ยกกำลังศูนย์เนี่ยได้เท่ากับ1นะเป็นนิยามนะเป็นข้อกำหนดนะว่า a ยกกำลังศูนย์เป็น1บางคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไม a ยกกำลังศูนย์ต้องเป็น1เพราะว่า a ยกกำลังศูนย์เป็น1นักเรียนขณะนี้นักเรียน